ไหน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 ดิ อุ้ย มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ อุ้ย อ้าวเรื่อง
ทำไมไม่ติดเอฟเฟกต์อ่ะพี่
เฮ้ยไฟไม่ติดเหรอ
ไม่ติดเลยเลยครับ
อ๋อเจมเจมหลอกขายกัน เฮ้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์ตกพื้นติดอยู่
สวัสดีครับ
เฮ้ยครับน้อง ที่ชูกูเต็มอ่ะทุกคนเลย
ว่าผมเปิดกล่อง เอ เอฟ เค ได้ปืนนี่ได้เฟรม
หืมพูดมากันเหรอ
เออใช่พี่ผมไปเปิดมาตอนตีสี่
โอ้ลั่นจัดเลยนี่มานะ
ครับเปิดเอฟเฟกต์เหรอดี
ใช่เปิดกล่องเดียวได้เฟรม
รวยไปในหัว
แต่มีปืนรันในเขานะ
มันกรีฟได้ไหมครับพี่แจ็คไม่อันนั้น
ไม่ได้หรอเอ้ยแต่กล่องไม่รู้กล่องกิฟต์ได้เดี๋ยวลองดูมัน เอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นห้องช่องกิฟต์อยู่นะ แต่ว่าไอ้เอฟเฟกต์ติดจอไม่ติดนะ
ไม่ไม่ติดครับยังไม่ติด
แจ้งแจ้งแจ้งหน่อยแจ้งไปหน่อยแจ้งไปหน่อยแจ้งไปหน่อย
อะไรครับพี่
มึงดูดีไว้ยังเปิดได้เฟรมเลยเหรอน้อง
ใช่ครับ
แล้วมึงเปิดมากี่กล่องอะไอ้กล่องแดงเนี่ย
ผมเปิดกล่องที่สองของผมอะ
อ้าวสวิตช์เบสใส่ไม่ได้เหรอวะ
พี่จากลูกไม่น่ามีนะพี่
ไม่มีสวิตช์เบสนะพี่
มีกับ ปากหลาม
หลอกชุบหน่อยนะตัว
ไม่เห็นตัว
พิมพ์ไม่ได้อะออนสปา
ไอ้แปดเดี๋ยวน้องไอ้แปดเดี๋ยวน้องชาย อ้าวไม่มีสวิตช์เบสเหรอ
ไม่ไม่มีนะพี่
มีดิในโพสต์มันมันมีอะน้อง
มันมีแต่ เอ็ม ไน แล้วก็ไอ้มีดนะพี่
กูเห็นมันมีอยู่นะแบบต้องไปดูทีดิ
ถ้าถ้าสมมุติว่าใส่ใส่ switchblade ไปแล้วมันใส่ไม้ไม่ได้แต่ถ้าใส่ไม้มันจะใส่ switchblade ไม่ได้
ขึ้นไหมครับขึ้นไหม อะไรครับ
ไม่ตอนนี้มัน bug อยู่ครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่ switchblade ใช่ไหมไม้เราก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เราก็จะใส่ skin ไม้ไม่ได้ แต่ถ้าเราใส่ skin ไม้ จริงๆมันได้ครบทุกชิ้นครับ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือน bug อ่ะ
อ๋อ
ใส่เหมือนเหมือนต้องใส่ทีละอย่างอ่ะมันใส่พร้อมกันไม่ได้อ่ะ มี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  ทางนั้นบั๊กทางนั้นบั๊กครับทางนั้นบั๊กละ
ไม่บักครับ
บั๊กทุกคน
ไหนพี่พี่ลองทางผมเลย ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เด็กกระโดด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  เจ๋ง
จากราคาหนึ่งพันสองร้อยเก้าเก้าเลยนะเว้ย
อุ้ยรถมันเยอะ
แปดเก้าเก้าเลยนะเว้ยไม่ซื้อหรอ
หารหารหารไหมหารสามไหมคนละอัน
อุ้ย
มันได้ มันมีไม้สามอันในแพ็คหนึ่งอ่ะ
โอ้ย
วันนี้รวมตัวนะวันนี้รวมตัวปะเนี่ย
ตัวตัวครับพี่วันนี้
เมื่อวานเป็นไง บอกไว้ก่อน
เมื่อวานเข้าไม่ได้ครับ
โอเคครับ
พี่ถามไหมเนี่ย
ไม่
เออพี่พีทำไหมนะ
หารดีหารเนี่ยเดี๋ยวไม้เราสุ่มนะว่าใครได้สุ่มนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสุ่ม
พันสองร้อยเก้าเก้าเลยนะ นะแฟลชเซลนะแฟลชเซล
มันกีบได้เหรอวะ
ชิปได้เหรอ
ไม่คิดได้ไหมพี่พี่แจ็คลองคิดได้ไหมครับ
เออพี่ลองให้ แป๊บนึงเอ่อไม้เหรอ
คิดไม่ได้ว้าวุ่นอีกไปรับเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้กีบไม่ได้
ตายแล้ว
ตอนแรกมันเต็มราคาเท่าไหร่นะพันเท่าไหร่พันสามอ่ะ
พันสองอ่ะ
พันสามพี่พันสาม
พันสามพันสาม เออ
มันกินไม่ได้นะถ้ากิน กูไอ้นี่นะซื้อแจกกันหน่อยเสียดาย
โอ้ย
สวัสดีครับ
ไอ้พี่ดูเขาถือพี่ มันก็นู่น
ดูเดี๋ยวผู้หญิงยืนถือเอาง่ายคือมึงไม่มีเหมือนผู้หญิงคือมึงเสี่ยวอ่ะน้อง
ไม่ใช่
อืม
เอาง่ายคือผู้หญิงยังมีอ่ะแต่ว่ามึงไม่ตามกระแสอ่ะก็คือมึงตกเทรนอ่ะมึงเหมือนพวกเด็กมหาลัยแต่ว่าเรียนไม่จบอ่ะ
โอ้โหย เสียไม่ได้เลยแบบนี้
เพื่อน เพื่อนไปเดินเซ็นทรัลกันมึงไปเดินตลาดนัดอะไรเงี้ย
โอ้ โห
เขาบอกคนละเกรดอ่ะ บอกอย่างเงี้ยโหตัวเด็กโคตรแรงอย่างเงี้ยแต่ละคำ หยอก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 
พี่ผม
ได้ได้ยินเสียงมันไหม่นำมายืนขายอยู่น่ะไอ้ผู้ชายน่ะ
บอกครับแม่อยากได้ skin ใหม่ซื้อให้หน่อย
เออถามเออม้าป้าอะไรของมึงเนี่ยเรียกมาได้ม้าป้าของพวกมึงเนี่ยเออพึ่งได้ไหมเนี่ยอ้าว
โอเคครับ มามี
เออป้าม้าป้าม้าเนี่ยอ้าว
แม่บอกว่า แม่บอกโอนตังค์ให้แล้ว
อ๋อเอาตังค์ให้แล้วทั้งเดือนเนี่ย
นะครับนี่
บริหารเอง
โอ้ใจใจถึงพึ่งได้จัดเลย
นี่แม่บอกโอนตังค์ให้แล้ว
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้
คือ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 อะไรน้องคืออะไรคืออะไรน้องเฮ้ย ไอ้เหี้ยอ้าว
อ่า
ท่าไหนนะครับ
เยี่ยมันกินได้ไหม
สรุปมันมี skin ไหม
ไม่ ถ้าเราอยากได้เราก็แค่เติมดิวะมันยากแล้ว
เฮ้ยปากหลามอยู่ไหนวะมันคือไหน
นี่ดีขอ
ท่าไหนครับคุณผู้หญิง
วะปากหลามอะ
ปากหลามปากหลามมัน
มีปะ อ๋อบอทเทิลนี่ปะบอทเทิลปะ
ที่มันเป็น สีแดงพี่
แล้วเราปากหลามมาใส่ดีได้ปะซื้อเบ็ดได้ปะ
ไม่น่าได้
ไม่ได้ โอ้ยเหี้ยปากหลามแม่งเท่นะเว้ย
เอา เอ็มไนเอ็ม ไน ก็ใส่ไม่ได้พี่เอาหลอกขาย
ไม่ต้องเองต้องถอด skin ไม้ก่อน ตอนเนี้ยเดี๋ยวเขาแก้ให้หลังรีมาพี่ไอ้นี่อยู่ละ
ถอดไหม
ต้องหยิบไปวงกลมป่ะครับ
นี่ไง
แบบหยิบไปวงกลม
ใส่ซื้อเบ็ดได้ นี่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 
อุ้ย อุ้ย
มีมี particle ปะ ไม่ตกอ่ะเอ้า เฮ้ย เรียกเรียก dev มาหน่อยกด ticket เรียก dev มามา test หน่อยน้องกดกดโดดเลยกดโดดเลยกดโดดเลย
ดาบ
ผมจบไปแล้วพี่เขาเลยไม่ตอบ
กดโดดเลยกดโดดเลย
โฮดิ้ง
มีเวอร์ชันไทยไหม
ไม่โทษครับ
อันนี้คือผลของแปดเซลล์หรือเปล่าพี่
หรือว่าเรารีบเติมเกินไปหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเขาน่าจะให้ skin แบบ skin ปืนเพิ่มเติมอะไรเงี้ย
พี่รับมีมี skin ไหมเนี่ยเขามี skin กันเนี่ยพี่มีไหมเนี่ย
เออถ้าเขาบอกว่าใคร
โอเคเลย
นี่ไงโกโกวาเนี่ย
ที่ซื้อแปดเก้าเก้านั้นรับ skin ปืนไปเลยนะครับ หลังตอนหลังเนี่ยโอ้โหลั่นเลยนะกูบอกเลยนะใครซื้อแปดเก้าเก้าไปรับ
หุย
skin ปืนนะครับผมทีหลัง
สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงนะราคานี้ แต่จากนี้พันสามนะ
แต่แล้วมันไม้ไม่มี skin นะครับเฮีย
มีครับมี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 
ผม ผมใส่สวิตช์เบลแล้วมันมันไม้มันกดไม่มี
ต้องรอแก้ครับต้องรอแก้ต้องถอดต้องถอด skin ไอ้นี่ก่อนนะต้องถอด
มี skin ดาบเอาไหม
skin ไอ้นี่ก่อนมีก่อนแล้วถึงจะใส่ไม้ได้
skin ไม่มี
อ๋อเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งอะครับเฮีย
ไม่น่าจะไม่น่ามีปัญหาอยู่มั้งครับ
อ๋อโอเคครับ
เพิ่งเป็น skin แรกนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
ชุดเนี้ยน่าเป็นชุดเนี้ยผมใส่ได้นะ
โอเคครับ ต้องถอดมีดก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ลูกโกเก
โอ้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 โห
อิงลูกโกเก
มันไม่ติดใช่ไหมไม่ติดพิษใช่ป่ะน้อง
ไม่ไม่ติดเลยครับพี่
หวานเกินนะหวานเกิน
ไอฮาคิเติมยัง
จ๋าพี่จ๋า ต้องหาแต่กันง่าย
นี่ไงตกปะเห็นปะเห็นปะ
ว่าไงครับ
อันนี้เห็นปะ
ไม้มันใส่ได้แล้วเหรอครับ
ใส่ใส่ต้องถอด skin มีดก่อนครับถึงใส่ไม้ได้
อ๋อใส่ได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
จอก็ยังไม่ติดนะตอนเนี้ย อุ้ยตีวอลกันดีกว่า
เดี๋ยวป้าผมเหรอ เดี๋ยว
ถึงโอนไปห้าร้อยก็เติมดี เออกูโอนได้ตั้งห้าร้อยอ่ะ
โอ้
ไอ้เพื่อนมีเหรอเพื่อน
ใช่ครับ
โอ้คนเยอะจัดเลยแบบพี่ตุน
วอลพื้นกูขายอะไรวะ ลืมละเดี๋ยวครับน้องเอ้ยซันยังไงเนี่ยน้อง ถอดเท้าดิถอดเท้าดิน้อง
รถกำลังจะลบขอให้ทุกท่านขึ้นรถด้วยนะคะ
เอ้ยตีสนับดิน้องชายโอ้โหไม่มีสนับได้ไงวะน้องซันกู
อะไรนะครับพี่
เนี่ย เบอร์ไปเล่นเบอร์ไปเล่นร้านเนี่ย
สวยสวยพี่สวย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 ได้ได้ครับ
สวัสดีครับน้องเนี่ย
มันแรงไหมพี่
แรงเวลามึงดูดิ แรงเวลาแรงเวลาแรงแรงเวลามึงดูดิแรงเวลา แรงเวลา
โอ้โห
ดูดิกูถือโคตรเนียนอะถือกับไอ้เหี้ยไดโนเสาร์อะไรมึงดูดิไม่เห็นเลย
มาสควิดเกมอ่ะพี่แจ็คเอายังพี่จ่ายยัง
ไม่มีตังค์ซื้อครับ
พี่พี่สวัสดีครับ
พี่ไม่เหยียบพี่ไม่เหยียบขวดเลย
เดี๋ยวพี่โหนรถเมล์ก่อนช่วงนี้เอ้ยเอาเอ้ยคือ ขอซื้อต่อได้ไหมครับคันเนี้ย
แหลกมาก
ร้อยล้านค่ะ
อ้าว ขายแล้วร้านเลยเหรอครับ
ล้อเล่นค่ะ
พี่แจ็คกี้ยังไม่มีหรอคันเนี้ยมีตั้งหลายแล้วมั้ง
ไม่มีครับไม่มี
กี่คันอะตอนเนี้ย
มีแต่รถไอ้เนี่ยครับรถไฟฟ้าผมเป็นลูกอีลอนมัสก์ไง
ไฟฟ้าเหรอ ลูกใครนะคะ
ลูกอีลอนมัสก์ครับ
อีลอนมัสคือใครอ่ะ
อ้าว
โอ๊ยกูยังไม่รู้จักได้ไงวะ
ใครอ่ะ
เคลียร์เคลียร์หน่อยครับฝากฝากเคลียร์หน่อยครับฝากเคลียร์หน่อย
ได้ค่ะได้วันพอดี
เคลียร์เคลียร์ด่วนเลยเคลียร์ด่วนเลยครับ
น้องพอดีน้องจะเวียเป็นลูกอีไฟเลี้ยวอะค่ะก็เลยไม่รู้
ฮะ เคลียร์หน่อยครับแม่สาวตึกแดงนี่แต่งตัวเหมือนแม่สาวตึกแดงเลยอะ
ได้ครับผม
อ่า
ได้ค่ะ
เคลียร์หน่อยครับเคลียร์หน่อยโอ้โห
ใครอ่ะ
ใครนะครับหมายถึงว่าใครนะครับ
อีลอนมัสไงหนู
คือหนูไม่ค่อยสนอะไรเท่าไหร่
หนูทำงานจนไม่
ใช่
ไม่เข้าเลยเหรอลูก
ไม่ใช่แต่ว่าเขาเขาเขาก็ไปสนับสนุนวงการอันนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ เราไม่รู้จักเลยเหรอ
วงการอะไร
ทุกวงการเลยนะเขาไปทั่วแล้วคนเนี้ย
อ๋อเหรอ
เขาไปทั่วทุกวงการเลยนะครับ
อ๋อต้องเดี๋ยวต้องไปศึกษาแล้วค่ะ
ใช่เขาเป็นเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้
คือหนูอะเลิกเชื่อหนูไม่ค่อย search Google ไม่ค่อยดูอะไรแล้วค่ะช่วงนี้
ไอ้ซันเอฟปากฉลาม
จริง
เทสลารู้จักเทสลาครับรู้จักเทสลาไหม
เทสลารู้จัก
เนี่ยเจ้าของเทสลาคืออีลอนมัสก์นี่แหละครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่จวนเคลียร์หน่อยไม่รู้จักอีลอนมัสก์เนี่ยจวนเคลียร์หน่อย
อะไรนะที่เขาผลิต iPhone ไง
โอเคโอเคฮะ
ที่เขานี่ไงล่าสุดที่เขาผลิต iPhone สิบเจ็ด มาแต่ว่ายังไม่ได้ออกมาให้ดูครับที่เขาบอกเขาเป็นคนไปซื้ออะ
ใช่
iPhone สิบนะคะ
ก็มีสิบหกแล้วก็ต้องมีสิบเจ็ด
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะไปศึกษาดูนะคะแล้วส่วนรถนี้ถ้าถ้าจะซื้อก็อืมน่าจะยังไม่ขายนะเพราะหนูมีรถน้อยอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่เป็นไรครับถือว่าปฏิเสธกันไปแล้ว
โอเคค่ะ
มันเบนซ์ที่มาพร้อมกับเทสลาใช่ไหม
ใช่ปะ
สี่ประตูใช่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 
เทสลาสองกับเบนซ์สี่ใช่ไหม
สุดใช่สุดท้ายคนเลือกเทสลาเยอะกว่าเบนซ์คันนี้แสดงว่าคันนี้มีน้อย
ใช่คันนี้ก็เริ่มไม่เนี่ยนะครับเริ่มแรงแล้วนะ
ว้าว
แต่มันต้องไปแลกมีคันนี้อ่ะ
ไม่แลกไม่แลก
ไม่ไม่มี
คือเอาไปแลกแล้วเขาเออใช่ใช่ไม่มีดีตอนแรกหนูตกใจมากหนูนึกว่าจะได้แลกหนูแบบไม่นะอย่างเงี้ย
ตั้งแต่เข้า Google อ่ะผมพิมพ์คำว่าคนที่น่ารักที่สุดอ่ะแล้วไม่เจอคุณอ่ะผมก็เลิกเข้า Google อีกเลยอ่ะ เหี้ย
เหมือน
คิดได้ไงวะคมยังวะเชี่ยคมจัดเลยวะพวกนี้ คิดได้ไงวะว่าน้อง
ผมเอาไอเจวินมาเล่นด้วยได้ไหมครับ
มาดิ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 
ได้ครับ
เขากั้นให้พี่ตลอดนะคนเนี้ย
แต่ว่าถ้า
พี่แจ็คน่ะ skin ของพี่ซันอ่ะมันมีตึงสังเกตสเกะอะไรด้วยนะพี่
ไหนไหนน้อง
เออมันมีมัน
ใช่เหรอ
มีเสียงเพลงด้วยนะพี่
พี่ซันลองแทง
อันเตอันเตโน
ไหนไหนซัน
เอะพี่
ซันแทงพี่ดิ
ของฝรั่งดำมาพี่มีเพลงละเดี๋ยวจะ
อุ้ยเออมันติดแล้วนี่
มันเป็นฉลามดำอะพี่
อ้าวมันติดแล้วนี่ทำไมอื่นไม่ติดอ่ะคือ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 
ไม่รู้อะพี่
บอกลำเอียงพี่
ลำเอียง คืออะไรวะ
บอกให้อันเดียวพอ
อันอื่นน้อยใจนะนี่
ตามไอ้ไอ้ตัวท่านพวกมึงฝั่งนู้นไม่มีไม่มีอะไรทำมาเล่นนี่ก็ได้น้องมีที่ว่างก็ทุ่ง
ได้อะพี่
น้องๆเพื่อนๆมึงอะถ้ามึงอยากพาใครมามามาเล่นนี่ก็ได้
ไอตัวมีแนะนำไหมกลัวเจวินมาคนหนึ่ง
คนโหดๆมีพี่เอาไปยกเว้นผม
พี่แจ๊คเลยครับ
สวัสดีครับน้องเนี่ยมึงพามาเลยน้องถ้ามันไม่มีที่ไม่มีที่เล่นไม่มีที่ลงกันอะ ที่นี่
โอเคครับ
ยินดีต้อนรับบอกมันได้เลยเพื่อนๆเองอะ
โอเคครับ
ผมติดต่อในพี่แนนนะครับผม
มีอยู่พี่บางคนมันเหงามันไม่มีอะไรทำมันก็
เออที่นี่มึง เริ่มเริ่มแล้วเริ่มพันแขวแล้ววะ
ทำแขวแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปเลเวลล่างเดี๋ยวพาไปตีบอยเดี๋ยวขอขอของตีบอยเพื่อนหน่อยดิ
เก่งตาแจ็ค